เอาไหไหนหยิบมา หยิบเร็ว อามินหยิบหน่อยนะหยิบหน่อย อันนี้หยิบหน่อย อามินหยิบหยิบ
โอ้ยร้อนเลย
หยิบหยิบ
มันล้ำมันก็เรียกอ้าว
อ่ะหยิบหน่อยหยิบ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 งับ งับ หยิบมาหยิบ ไหล ยักแย่ยักยันอยู่นั่นแหละ
หยิบมาก
เลขอะไรคะ เลข5เลขอะไรอีก เลขอะไร เลข8อ่ะอีกเลขหนึ่ง เลขอะไรมีไหม2ตัวหรือ3ตัว อุ้ย50อามีนถ้าหยิบขนาดนี้ ต้อง6ตัวแล้วล่ะ